จะมาอธิบายนะครับการเข้า e-book ในระบบ Android นะครับ ซึ่งในระบบ Android เนี่ยมันจะมี ตัว Play Store เป็นตัวในค้นหาแอปพลิเคชันนะครับ เพราะนั้นเราก็เข้าไปที่ Play Store เข้าไปที่ Play Store แล้วค้นหาแอปพลิเคชันนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์คำเต็มเข้าไปเลยครับ สมมติพิมพ์พอพิมพ์คำว่าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ก็จะโชว์แอปพลิเคชันแรกเลยนะครับคำว่าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์เป็น Open Cyber นะครับคือการศึกษานะครับ นี่มีไอคอนเป็นรูปสีน้ำเงินนะครับ ที่เขียนคำว่าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์หรือ Digital Library นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลด ผมก็เลือกนะครับ ติดตั้ง นะครับขั้นตอนติดตั้งจะรอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของโทรศัพท์แท็บเล็ตของเรานะครับ ในการติดตั้งแอปพลิเคชัน นะครับ พอดำเนินการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ดำเนินการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแอปพลิเคชันก็จะไปแสดงที่หน้าจอของเรานะครับ ก็คือ NKSTC Library นะครับ ก็ให้เราเลือกแอปพลิเคชัน Digital Library ของเทคนิคนครสวรรค์หรือ e-book เข้าไปนะครับเขาจะถามเรื่องการอนุญาตนะครับ การเข้าถึงข้อมูลก็อนุญาตเข้าไป นะครับ ในขั้นตอนนี้ นะครับ พอเข้ามาสู่หน้าหลักของ Digital Library หรือที่เรียกว่า e-book ของวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ขีด 3 ขีดมุมทางด้านซ้ายมือ นะครับ เข้าไปที่เข้าสู่ระบบก็คือเราต้องล็อกอินนะครับ ในการล็อกอินสมมุติเป็นนักศึกษานะครับ นักศึกษาจะใช้รหัสนักศึกษาในการใช้งานทั้ง รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น นะครับรหัสศึกษาของ1คนนะครับ ผมยกตัวอย่างก่อนนะครับ พอใส่รหัสนักศึกษาทั้งรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ ก็เลือกเข้าสู่ระบบ 6520104 0 652104 พอรหัสผู้ใช้กับรหัสนักศึกษา เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าล็อกอินเข้าไปสู่ระบบ Digital Library หรือ e-book ของวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะมายืมคืนหนังสือได้แล้วนะครับ ในการที่เราจะยืมหนังสือนะครับ ให้เราไปที่เมนูทางด้านล่างนะครับ มีคำว่า หน้าหลัก ชั้นหนังสือ คลังหนังสือ และคลังวิดีโอนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปยืม ให้เราเลือกเข้าไปที่คลังหนังสือ นะครับ เข้าไปคลังหนังสือด้านล่างนะครับ พอเลือกคลังหนังสือนะครับ ก็ให้เราไปค้นหาหนังสือนะครับ สมมุติต้องการที่จะยืมหนังสือของไฟฟ้า นะครับ ผมก็ search คำว่าไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ค้นหา นะครับ หนังสือเข้าไป ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ของงานไฟฟ้านะครับ หรือเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ นี่ผมจะยกตัวอย่างสมมติจะยืมหนังสือ งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ก็ เลือกเข้าไปที่หนังสือปกหนังสือเลย นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะแสดงรายละเอียดของเนื้อหาพร้อมปกของหนังสือนะครับ จะแสดงตัวเราจะเลือกแสดงตัวอย่างก็ได้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีคำว่ายืม มีคำว่ายืม ถ้าเราเลือกปุ๊บมันก็จะยืมหนังสือนะครับ อันนี้จะดูในส่วนของคำว่าคงเหลือ เพราะนั้นหนังสือเนี้ยในระบบ e-book เนี่ยคงเหลือแค่2เล่มนะครับ ถ้ามีการนักศึกษาคนอื่นยืมเข้าไปจนคงเหลือเป็น0นะครับ ตรงบริเวณยืมเนี่ยมันจะกลายเป็นการจอง คือหนังสือหมดเราสามารถที่จะจองได้นะครับ เมื่อมีการคืนหนังสือเล่มนี้เราก็สามารถมายืมต่อได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ สมมุติเราจะยืมหนังสือเราก็เลือกคำว่ายืม นะครับ การยืมหนังสือก็จะยืมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้พอเรายืมไปเนี่ยเราจะไปดูที่ไหนนะครับ ให้เราย้อนกลับไปจากข้อมูลข้างบนนะครับ ย้อนกลับไป นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ในคลังหนังสือนะครับ ตอนนี้ให้เราเลือกไปที่ข้างล่างคำว่าชั้นหนังสือ นะครับ เพราะนั้นหนังสือที่เรายืมมาเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ชั้นหนังสือนะครับ เราจะอ่านหนังสือที่เรายืมมาเราก็เลือกเข้าไปที่หนังสือของเรานะครับ แอปพลิเคชันมันก็จะทำการดาวน์โหลด หนังสือทั้งเล่มออกมานะครับ ให้เราสามารถอ่านนะครับ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดแป๊บสักครู่นะครับ ในการดาวน์โหลดเนี้ยจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สเปคของเครื่อง นะครับ ในการดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะรอให้ดาวน์โหลดเสร็จ แล้วก็จะได้ดูตัวอย่างของหนังสือด้วย นะครับ นะครับ ตอนนี้พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าปกนะครับ เวลาเราอ่านเราก็สไลด์ดูเลื่อนซ้ายขวานะครับ ก็จะอ่านตัวหนังสือที่เราดาวน์โหลดและที่เรายืมขึ้นมานะครับ ก็จะมีเนื้อหาให้เราอ่านสามารถซูม ย่อขยายได้ นะครับผมลองทดสอบ นะครับ นี่เป็นการอ่านหนังสือผ่าน E BOOK นะครับ ก็ย่อขยายได้นะครับ อันนี้ลักษณะของการยืมหนังสือนะครับ สมมุติเราไม่อ่านเราก็ย้อนกลับไปปกตินะครับ มันก็จะกลับไปที่ชั้นหนังสือ นะครับ ในการยืมหนังสือเนี่ยนะครับ พอเรายืมไปเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการคืน นะครับ เราก็ไปเลือกที่เมนูคืน หนังสือ แต่ถ้าเราไม่เลือกคืนเนี่ย ระบบจะ คืนหนังสือเองอัตโนมัตินะครับสมมุติเราจะไปที่การคืนหนังสือนะครับ ให้เราย้อนกลับไปข้างบน นะครับ ไปที่ขีด3ขีดด้านบน มุมซ้ายนะครับ จะมีเมนูคำว่ารายการยืมหนังสือให้เราเลือกเข้าไปรายการยืมหนังสือ นะครับ จะเห็นว่าพอเราเข้ามาในรายการยืมหนังสือ เราสามารถกดคืนหนังสืออันนี้ได้เลยนะครับ หรือ ระบบจะคืนหนังสืออัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติ นะครับสมมุติคืนหนังสือนะครับ พอเราเลือกคืนหนังสือปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเรากลับไปที่ชั้นวางหนังสือนะครับ จะเห็นว่าหนังสือของเราไม่มีอยู่ในชั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราคืนหนังสือไปแล้ว นะครับ โอเคในการย้อนในการ ใช้ แอปพลิเคชันจากระบบ Android ก็ประมาณนี้ครับ